เรานั้นลงมาให้ไวหลังจากรู้ว่าเจ้าอิมได้โดนหาว่าไม่ผิดที่ร้ายแรงจะจริงหรือที่เจ้านอนตัวนั้นที่สมองต่ำนั้นจะคิดเรื่องเลิศเลอได้เช่นนี้ คนโง่นั้นควรรับไฟแล้วกัน หรือจะมีคนที่บีบคั้นเหมือนใครกันนะ สักคนที่คุมทุกอย่างหลบหลังแผนการพวกนั้น สักคนอาจสร้างเรื่องร้ายเพื่อใช้หนังสือเพื่อไปก่อกวนโลกเขา ถ้าเป็นจริงเขาคงเป็นได้มากกว่าเพียงผู้คุมทุกๆอย่างแล้วพอหรือยัง ใครจะรู้สิ่งที่เขาจะทำ แล้วคุณจะไล่เจ้าตัวน้อยนี้ไปตายได้หรือเปล่า ปลอบใจตนเองไปเลย ปิดคดี ปล่อยเจ้าอิมรับผิดเสีย ส่วนท่านก็รับชื่อเสียงแสงประกายส่องอยู่ในใจของเขา เราจะทนได้มากเพียงใด หลังจากนี้นรกจงฟังให้ไว ไม่สนและเราคือผู้คุมทุกอย่าง มือที่กุมเส้นใยเอาไว้ ไม่มีอิมตนใดที่จะคุมทุกเรื่องเลวร้าย เอาเจ็บจริง ท่านคงคิดว่าจับคนร้ายได้จากปากเขาเอง เราทำเราจะไม่แก้ต่าง มันคือเราแล้วเราจะไม่เสียดาย อะแอมฮัลโหล นี่เป็นครั้งแรกนะที่มาอัดเพลงแบบเนี้ย <laughs> ครั้งแรกในช่องนี้นะ ส่วนช่องเก่าที่อ่ำหายไปแล้วก็ทำอยู่ทุกครั้งเลยแหละ บ่อยครั้งมากเลยที่จะร้องเพลงอะนะ แต่ก็ไม่เคยมั่นใจในเสียงตัวเองเลย ถ้าเกิดว่าร้องผิดหรือว่าแปลผิดหรือว่าอะไรก็ตามช่วยบอกกันด้วยนะ แต่ได้โปรดอย่าด่ากันนะ ฉันก็แค่คนที่อยากจะลองร้องเพลง เพราะฉะนั้นก็อืม จะว่าไงดีอะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ขอบคุณที่รับชมแล้วกัน บ๊ายบาย